คนส่วนใหญ่กำลังเข้าใจผิดครับ คิดว่าการเป็นคนระดับบนจะต้องพูดให้คนรักหรือพูดแล้วดูฉลาด แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนทั้งเงินอาชีพและอนาคตของคุณจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่คำพูดสวยๆเหล่านั้นครับ เพราะคน 1% เนี่ยเขากลับพูดในแบบที่คุณไม่เคยคิด ฟังให้ดีนะครับ นี่คือ 5 กฎเหล็กที่ผมเนี่ยตกผลึกมาแล้ว และผมจะพูดแค่ครั้งเดียว กฎเหล็กข้อที่1ครับ สิ่งที่พบได้มากที่สุดในตัวของคนที่เป็นหัวแถวเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้นำก่อน แม้ยังไม่ได้เป็นก็ตาม ตรงกันข้ามกับคนที่ไม่สามารถเป็นหัวแถวได้เนี่ยคือเวลาไปอยู่ในสภาพแวดล้อมของคนอื่นเนี่ยชอบทำตัวเล็กกว่าด้อยกว่า คำพูดของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้คนฟังอยากเดินตามครับเขาจะมีคำพูดลักษณะประมาณว่าฉันคิดว่าฉันรู้สึกว่ามันเป็นคำที่ลดความน่าเชื่อถือในตัวคุณครับเข้าไปจำกัดความหมายว่าคุณน่ะเหมือนไม่แน่ใจ แต่อุปนิสัยของคนที่เป็นหัวแถวเนี่ยเขาจะพูดต่างออกไปเขาจะไม่พูดคำนี้ฉันคิดว่าเราควรจะลองสิ่งนี้นะแต่เขาจะพูดแน่วแน่ออกไปเลยครับว่าเส้นทางนี้คือทางเลือกที่ดีที่สุดละหรืออีกตัวอย่างหนึ่งแทนที่จะพูดว่าอ๋อฉันรู้สึกว่าสิ่งนี้น่าจะใช้ได้แต่เขาจะเปลี่ยนเป็นวิธีนี้ให้ผลเร็วที่สุดละคุณสังเกตดูนะครับว่าอะไรที่หายไปมันมีการถอดตัวคุณเนี่ยออกจากบทสนทนาครับมันทำให้เราดูเป็นผู้นำทางความคิดไม่ใช่แค่ผู้ออกความคิดเห็นพอจะเห็นภาพใช่ไหมครับว่าคนที่เป็นหัวแถวเนี่ยมักจะพูดด้วยการใช้เป้าหมายแผนผลลัพธ์หรือกลยุทธ์เป็นตัวนำครับจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือได้ทันทีเลยตรงกันข้ามครับเขาจะไม่ใช้อารมณ์ความกลัวความพอใจส่วนตัวเป็นตัวนำในการพูดเลยอันนี้ผมเห็นบ่อยนะเวลาบางคนที่เขาเป็นผู้สอนหรือเป็นผู้ให้ความรู้เนี่ยพอมีคนตั้งคำถามขึ้นมาแล้วเขาตอบด้วยการใช้คำพูดประมาณว่าน่าจะนะหรืออาจจะนะคำพูดเหล่านี้มันเป็นการปกป้องตัวเองครับเรียกได้ว่าไม่กล้าฟันธงซึ่งแตกต่างจากนิสัยของคนที่เป็นผู้นำคือฟันไปเลยเขาจะพูดในสิ่งที่รู้ในสิ่งที่ตัวเองมั่นใจแต่เพียงเท่านั้นครับไม่มีการอยู่ตรงกลางและวิธีที่ดูได้ง่ายชัดเจนลงไปอีกเนี่ยกฎเหล็กข้อที่2คือการมีบุคลิกของเสียงที่มั่นคงเข้าใจให้ตรงกันนะครับเวลาที่ใครสักคนหนึ่งเป็นหัวแถวเนี่ยแปลว่าผู้คนจะต้องพึ่งพาเขาเพื่อขอคำแนะนำเพื่อขอการสนับสนุนหรือว่าเพื่อที่จะเดินตามคุณแปลว่าอะไรครับ สิ่งที่จะทำให้คนเชื่อได้ครับคือจังหวะในการใช้เสียงนั่นเองสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือลดความเร็วในการพูดของคุณลงครับ เวลาที่คนเนี่ยรู้สึกว่าคุณสามารถพูดมันได้อย่างช้าๆมันจะทำให้ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยควบคุมสถานการณ์ได้ครับและมันก็ดูเหมือนว่าคุณกำลังรู้ว่ากำลังจะพูดอะไรต่อไปอย่างแม่นยำคุณไม่กลัวที่จะเสียความสนใจของผู้คนไปแล้วคุณก็ไม่ได้เร่งความเร็วในการพูดเพราะว่าคุณกำลังประหม่า เพราะว่านี่มันคือสิ่งที่คนขี้กังวลมักจะทำบ่อยๆ อีกเทคนิคหนึ่งครับคือความสามารถในการลดเสียงของคุณลงเล็กน้อย เพราะเวลาที่คุณออกเสียงสูงเนี่ยมันจะทำให้คำพูดของเราฟังดูอ่อนเยาว์และไม่มั่นคงเอาคุณลองดูนะพูดเรื่องเดียวกันแต่ระดับความเคารพนับถือเนี่ยต่างกันมากเช่นผมบอกว่าจริงเหรอเนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็นผมจะพูดครั้งเนี้ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ทั้งสองคำพูดเนี่ยเป็นการพูดกระตุ้นความสนใจแต่ว่ามันสนใจคนละแบบน้ำเสียงสูงในแบบแรกเนี่ยมันทำให้มีความสัมผัสของการติดเล่นไม่จริงจังพอใช้น้ำเสียงต่ำลงมาเนี่ยมันทำให้เกิดความเคารพตามมา เวลาที่คุณพูดเรื่องสำคัญนะด้วยโทนเสียงที่ต่ำลงเล็กน้อยมันจะสามารถทำให้คนฟังรู้สึกว่าคุณดูเหมือนมั่นใจมากๆเหมือนว่าคุณควบคุมสถานการณ์ได้ทีแรกผมก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้ว่าความเร็วความช้ามันไปกำหนดอะไรในการเป็นผู้นำล่ะพอมาดูจริงๆเนี่ยถึงได้รู้ว่าคนชั้นสูงจริงๆที่ขึ้นไปเป็นประธานาธิบดีเนี่ยสิ่งที่ต้องเจอทุกวันเวลาออกจากบ้านคืออะไรรู้ไหมนักข่าวครับแล้วเวลาที่มันมีประเด็นทางการเมืองมาถามเรื่องช็อกๆถามเรื่องที่ตอบยากอย่างเงี้ยถ้าประธานาธิบดีที่มีภาวะผู้นำสูงเนี่ยจะใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆตอบอย่างช้าๆมันทำให้ภาพลักษณ์เนี่ยถูกมองในฐานะของการเป็นผู้นำอันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงผลงานนะหรือคุณนึกถึงเวลาที่มีการทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งอ่ะ คนส่วนใหญ่ทำยังไงครับรีบเถียงรีบตอบแล้วก็จะแย่งกันพูด และผมสังเกตบ่อยมากครับด้วยความที่เราเข้าวัดฟังธรรมทีนี้ในศาสนาพุทธเนี่ยมันก็จะมีหลายนิกายหลายความเชื่อใช่ไหมล่ะครับ เวลาที่มีความเชื่อความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยสิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยคือมันจะเริ่มขึ้นเสียงครับแล้วก็จะเถียงกันไม่จบไม่สิ้นครับแต่สิ่งหนึ่งนะที่ทำให้อีกคนหนึ่งเปิดใจผมพบว่าถ้ามันถึงจุดที่เริ่มขึ้นเสียงแล้ว อีกฝ่ายชิงบทสนทนาไปพูดก่อนส่วนคุณเลือกที่จะเงียบฟังแล้วตอบกลับที่หลังอย่างช้าๆคนที่เป็นผู้นำในการสนทนาคือใครครับมันจะเปลี่ยนมาเป็นคุณทันทีเพราะว่า เมื่ออีกฝ่ายชิงคำพูดไปก่อนเพราะว่ากลัวจะไม่ได้พูดหรือกลัวว่าคุณจะไม่เข้าใจนั่นคือช่องว่างทางอารมณ์ของเขาแหละคุณจะเห็นมันชัดมาก จำไว้เลยว่าคนที่ขึ้นเสียงเร่งเสียงพูดก่อนเนี่ยจิตใต้สำนึกของคนฟังจะตีความว่าเฮ้ยอันนี้ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ส่วนในฝั่งของคนที่พูดนิ่งๆพูดช้าๆจิตใต้สำนึกจะอ่านว่าไอ้คนคนนี้มั่นใจนะไม่ได้ไหลไปตามอารมณ์ธรรมชาติของคนส่วนใหญ่จะเดินตามคนที่สงบนิ่งเพราะมันกำลังสื่อความหมายว่าฉันไม่ได้กลัวอะไรนะไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งและฉันก็ไม่ได้แตกตื่นอะไรมากมายฉันคุมมันได้ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องฝึกไม่ว่าจะเป็นการพูดช้าเวลาที่มีปัญหากระทบกระทั่งกันใช้เสียงพูดต่ำเวลาที่คุณอยากจะเน้นย้ำความสำคัญมันลงลึกไปถึงภาษากายที่คุณไม่ได้พูดนะเพราะมันกำลังพูดแทนคุณแต่ไม่ได้ออกเสียงไงนั่นคือการเดินครับคนที่ชอบเดินอะไรเร็วๆเช่นเวลามีการนัดกันเนี่ยนะครับแล้วเขาเห็นภาพลักษณ์คุณแบบลุกลี้ลุกลนรีบๆมารีบเดินรีบเดินแล้วมันเป็นแบบนี้ทุกครั้ง สมองของคนทั่วไปจะถูกตีความว่าคุณไม่สามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ครับ เพราะว่าคนที่สามารถจัดการเวลาตัวเองได้ คิดมาดีแล้ววางแผนมาล่วงหน้าแล้วอะว่าเอ้ย ฉันอาจจะต้องมาก่อนเวลา เขาก็จะไม่ได้เร่งรีบอะไร ตรงกันข้ามครับ คนที่แบบดูเร่งรีบ แสดงว่าไม่ได้วางแผนชีวิตเลย ไม่ได้เตรียมตัวเลย ก็พยายามทำอะไรเร่งๆตลอดเวลาถูกไหมครับ แต่คนที่มีแพลนล่วงหน้าวางแผนได้ดีเนี่ย เขาจะไม่ได้กลัวมาสายเลย จะค่อยๆเดินสบายๆ จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่แค่น้ำเสียงที่เปล่งออกมา แต่มันรวมถึงภาษากายที่ผ่อนคลายกว่าคนทั่วไป และความน่าแปลกอีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้ค้นพบก็คือว่า อันนี้อยู่ในกฎข้อที่3นะ ยิ่งผู้พูดเนี่ยมีอำนาจเหนือผู้ฟังมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งไม่จำเป็นต้องใช้ความสุภาพมากเท่านั้น อ่ะคุณลองสังเกตดูนะ ยิ่งใครคนหนึ่งอ่ะใช้ความสุภาพกับคุณน้อยลงเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมองว่าเขาดูทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น ถ้าใครใช้ความสุภาพกับเรามากอ่ะแสดงว่าเขากำลังแสดงความนอบน้อมอย่างมากเลยจริงไหม และเราสามารถบอกได้ว่าเอ้ยพวกเขากำลังก้มหัวให้เราด้วยคำพูดของพวกเขาหรือเปล่า หรือพวกเขากำลังอ่อนข้อให้เรา ต้องเข้าใจอุปนิสัยของคนที่เขาเป็นหัวแถวนะครับ เขาไม่ได้ต้องการเป็นที่รักของคนส่วนใหญ่ ถ้าคุณเจอคนประเภทนี้เนี่ย คุณมักจะไม่ค่อยเห็นเวลาที่เขาพูดเอาอกเอาใจ หรือพูดจาประจบทำให้คนอื่นชอบสักเท่าไหร่ ลักษณะคำพูดของเขาเนี่ยมันจะตรงไปตรงมามากๆ เช่นเดียวกับจิตวิทยาในข้อนี้ครับ เมื่อคุณปฏิเสธที่จะใช้ความสุภาพเนี่ย ผู้คนจะเดาว่าคุณต้องเป็นคนที่มีอำนาจ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ความสุภาพถูกไหม ข้อควรระวังเดียวก็คือถ้าสมมติคุณไปอยู่กับใครบางคนที่แข็งแกร่งกว่าคุณมีพลังมากกว่าคุณ ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในระบบราชการไม่ว่าจะเป็นในกองทัพ ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ ภายใต้ผู้บังคับบัญชาของคุณ ถ้าอยู่ในสถานการณ์อื่นที่อีกฝ่ายมีอำนาจในทางยศถาบรรดาศักดิ์มากกว่าคุณที่มันเป็นทางการเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังครับ เป็นหนึ่งในข้อจำกัดต้องแสดงความอ่อนน้อมที่เหมาะสมกับพวกเขานะครับ เว้นแต่ว่าเวลาที่คุณนัดพบปะใครแล้วคุณก็รู้ว่ามันไม่ได้มีอำนาจที่เป็นทางการสักเท่าไหร่ มันไม่ได้มีระบบใดระบบหนึ่งมาครอบงำคุณทั้งสองคน งั้นก็แปลว่าคุณกับเขาเนี่ยมีสถานะเท่าเทียมกันนะ ทีนี้ต้องเข้าใจรายละเอียดตรงนี้ครับ เพราะหลายคนไม่เข้าใจ การที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องสุภาพ มันไม่ได้หมายความว่าให้หยาบคาย ให้พูดลามกหรือพูดจาไม่เหมาะสมนะครับ การมีมารยาทกับการที่เราไม่ใช้คำพูดที่มันสุภาพมากเกินไปเนี่ย เส้นแบ่งมันอยู่ที่ตรงไหนรู้ไหม มารยาทอ่ะมันคือกฎพื้นฐานทางสังคม ไม่ได้แปลว่าการพูดสุภาพแล้วจะมีมารยาทเสมอไป เช่นสมมติว่าคุณเห็นเพื่อนคนหนึ่งมาสายทุกครั้งเลย แต่ก็พูดว่าขอโทษนะรถติดอีกแล้วอ่ะสุภาพไหมสุภาพ แต่มันไม่มีมารยาทเพราะว่าเพื่อนใช้ปัญหารถติดมาเป็นข้ออ้างปกป้องตัวเอง แต่ถ้าเพื่อนบอกว่ารู้เลยว่าเรามาช้าอีกแล้วเนี่ย ไม่ควรให้ใครรอแบบนี้จริงๆเลย เดี๋ยวจะจัดเวลาใหม่ให้ดีขึ้นนะอ่ะอันเนี้ยมันคือการรู้ตัวว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันผิด แล้วเขาเนี่ยมีการรับผิดชอบด้วยนะ ว่าครั้งต่อไปเขาจะทำยังไง คุณสมบัติของคนที่เป็นหัวแถวจริงๆเนี่ยเขารู้สึกแข็งแกร่งจากภายในมากๆจนไม่จำเป็นจะต้องปกป้องตัวเองให้ถูกต้องตลอดเวลาแต่ถ้ามัวแต่สุภาพเกินไปมีมารยาทเกินไปมันจะเป็นประมาณนี้โอ้ยขอโทษมากๆเลยนะเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้จริงๆรถติดมากแล้วเราก็รีบสุดๆแล้วขอโทษจริงๆนะหวังว่าจะไม่ทำให้เธอรู้สึกแย่นะขอบคุณที่รอเรานะขอโทษอีกครั้งนะขณะคุณฟังแล้วคุณยังรำคาญน่ะถ้าเอาไปใช้กับคนอื่นน่ะมันจะเป็นยังไงติดขอโทษบ่อยแล้วในเชิงสังคมศาสตร์เนี่ยความสุภาพมักจะถูกตีความว่าฉันอยู่ต่ำกว่านั้นจึงต้องมักระวังคำพูดขอโทษล่วงหน้าการพูดอ้อมค้อมครับเช่นคำว่าอาจจะลองก็ได้ขออนุญาตเสนอนะผู้ฟังจะตีความว่าคุณไม่กล้ารับผิดชอบครับหรือไม่มีอำนาจพอจะพูดตรงไปตรงมา คนที่มีอำนาจเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับคนเหล่านี้มักใช้คำพูดตรงไปตรงมาว่าทำสิ่งนี้เลยเราจะเปลี่ยนแผนนะมันไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนะจิตใต้สำนึกของคนก็จะรับสารว่า คนคนนี้เขาไม่กลัวความขัดแย้งฉันสามารถพึ่งพาได้ และอีกหนึ่งคุณสมบัติที่ไม่มีไม่ได้เลยในคนชนชั้นสูงก็คือกฎแห่งการต่อต้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการไหนถ้าคุณต้องการขึ้นมายืนอยู่ณจุด top ที่สุด สิ่งที่คนระดับ top มีเหมือนกันเลยคือการออกมาพูดสวนทางกับคนส่วนใหญ่นั่นจุดตรงนั้นคุณจะกลายเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองและจุดยืนเป็นของตัวเองครับ ยกตัวอย่างเช่นคนในยุคก่อนเนี่ยเชื่อว่าคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องจักรที่ซับซ้อนครับน่ากลัวมีไว้สำหรับโปรแกรมเมอร์วิศวกรในห้องแลบเท่านั้นคนทั่วไปเนี่ยใช้ไม่เป็นเลยกลายเป็นว่าสำหรับการใช้คอมพิวเตอร์ในยุคก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องไกลตัวมากๆณจุดตัดตรงนี้ใครบ้างครับที่ลุกขึ้นมาเป็นผู้นำสตีฟ จ็อบส์ครับเขาออกมาบอกเลยว่าไม่ใช่คอมพิวเตอร์เนี่ยต้องเป็นของใช้ส่วนตัวที่สวยงามและใช้ง่ายทุกคนในบ้านเนี่ยต้องใช้เป็น สตีฟ จ็อบส์ปฏิเสธแนวคิดเหล่านั้นครับจากเดิมที่คอมพิวเตอร์มันเครื่องใหญ่เทอะทะก็ออกแบบให้มันใช้งานง่ายครับจนทุกวันนี้มันสามารถพกพาได้แล้ว พอจะเห็นภาพตามทันใช่ไหมครับเวลาที่คุณจะเปลี่ยนตัวเองจากท้ายแถวมาเป็นหัวแถวเนี่ยคุณต้องหาให้เจอว่าคุณเชื่อในอะไรที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่เชื่อแล้วกล้าที่จะพูดมันออกมาอย่างชัดเจน เวลาที่คุณกล้าพูดในเรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าพูดนะมันก็จะแปลว่าคุณกำลังพูดแทนเสียงคนส่วนหนึ่งนั่นเองฮะจะมีคนจำนวนหนึ่งเลยที่เดินตามความเชื่อของคุณแต่จะให้คนเดินตามอย่างสนิทใจจริงๆเนี่ยมันต้องมีการโน้มน้าวใจด้วยซึ่งผมจะบอกไว้ในกฎข้อที่5ครับให้คุณจำไว้ว่าคนหัวแถวเนี่ยจะไม่โน้มน้าวคนไปที่ผลลัพธ์แต่จะโน้มน้าวคนด้วยภาพที่ใหญ่กว่าเสมอมาทำความเข้าใจกัน การขายผลลัพธ์มันคือการขายสิ่งที่ผู้ฟังจะได้ครับได้ไปใช้ในทันทีเช่น รายได้ที่มากขึ้นความสบายที่มากขึ้นน้ำหนักที่ลดลงได้แฟนนั่นคือขายไปที่ผลลัพธ์ส่วนใหญ่จะใช้ได้ในนักขายครับแต่การไปยืนอยู่แถวหน้าสุดมันคือการโน้มน้าวไปที่ตัวตนใหม่ที่คนจะกลายเป็นอะไร หรือโลกที่เปลี่ยนไปยังไงเมื่อคนตัดสินใจเดินตามสิ่งนั้น ยกตัวอย่างเช่นมาร์ตินลูเทอร์คิงครับเขาเป็นผู้นำการเคลื่อนไหวของคนผิวสีในอเมริกาเขาเนี่ยไม่ได้พูดเลยนะว่าเราจะเปลี่ยนกฎหมายเรื่องการเหยียดสีผิวให้สำเร็จได้ในปีนี้อันนี้คือพูดไปที่ผลลัพธ์แต่เขาเนี่ยกลับพูดว่าฉันมีความฝันที่ลูกหลานของฉันเนี่ยจะไม่ถูกตัดสินจากสีผิวแต่จากเนื้อแท้ของตัวตนคุณเห็นภาพชัดไหมสิ่งที่เขากำลังพูดโน้มน้าวมันคือการทำให้คนเห็นภาพใหญ่หรือโลกใบใหม่ในความฝันที่ทุกคนเนี่ยจะกลายเป็นคนที่มีความเท่าเทียมกันหรือเสมอภาคมันเป็นแรงผลักดันมหาศาลที่ทำให้คนหมู่ใหญ่เนี่ยพากันไปถึงความฝันให้ได้พอจะเข้าใจทั้งหมดตรงกันไหมครับมีอยู่5ข้อผมสรุปให้อีกรอบหนึ่งก็คือ กฎข้อที่1คุณต้องรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้นำแม้ยังไม่ได้เป็นผู้นำก็ตามมันจะเกิดความมั่นใจขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติกฎข้อที่2ครับ ลดความเร็วในการพูดของคุณ เวลาพูดเรื่องที่สำคัญให้ลองใช้เสียงต่ำแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยมีความน่าเชื่อถือเวลาพูดมากขึ้น กฎข้อที่2ยิ่งใครคนหนึ่งใช้ความสุภาพกับคุณน้อยลงเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งมองเขาว่ามันดูทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น การที่จะมีคนเคารพนับถือเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องประจบเราจะต้องรู้สึกว่าตัวเองจะต้องเป็นที่รักตลอดเวลาในทางตรงข้ามคือการมีจุดยืนและตรงไปตรงมาที่สุดครับกฎข้อที่4หาว่าคุณเชื่อในอะไรที่คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อ กล้าที่จะพูดมันออกมาตรงๆนั่นแหละครับมันคือวิธีการแสดงความกล้าหาญอย่างหนึ่งกฎข้อที่5ข้อสุดท้ายก็คือคนทั่วไปโน้มน้าวคนไปที่ผลลัพธ์แต่คนหัวแถวเนี่ยโน้มน้าวไปที่ภาพใหญ่หรือการเปลี่ยนแปลงระยะยาวคุณคิดว่าใน5ข้อนี้ข้อไหนครับที่ยากที่สุดในการฝึกฝนมาพูดคุยหรือแชร์ประสบการณ์กันได้ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วพบเจอกันใหม่กับผม ไอเฟล Amazing Storytelling